เฮ้ยพร้อมเปิดประสบการณ์พี่ยังเอ้ยไม่ใช่พร้อมเปิดประสบการณ์การดูหนังส่วนตัวกับพี่เลยอ่า
เฮ้ยพร้อมแล้วค่ะ
ว้าว
เปิดตอนนี้เลยค่ะตื่นเต้นมากหนูอยากเห็นเต็มเต็มตาว่ามันจะขนาดไหนค่ะเปิดเลยเปิดเลย
เปิดเลยนะเคยยัง
ครั้งแรก
อู้ต้องตื่นเต้นนะเนี่ยเฮ้ย
อยากดูแล้ว
ป๊าบก็ให้นี่เป็นไง
โอ้
เป็นไงเต็มตา อึ้งอึ้งโอ้โหฮะ
ตัวเอง ตัวเองปิดเสียงเหรอ
เปิดแล้ว
แต่เขาไม่ได้ยินเลยอ่ะ
หูไม่ถึงเนี่ยเราอ่ะนี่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 เพิ่มเสียงหน่อยปั๊บปั๊บปั๊บไปไงโอ้โหดังกระหึ่ม
เขาก็ตั้งใจฟังแล้วนะก็ไม่ได้ยินเลย
เฮ้ยนี่ไงมาแล้วนี่ไงสามคัน งันงัน
น่าสงสารเขานะครับ
ตุ้มตุ้ม
มีทีวีจอยักษ์ แต่เครื่องเสียง
ตุ้มตุ้มตุ้มเป็นไงสนั่นโอ้โห
โอ้โห เครื่องเสียง มันไม่ได้ดั่งใจ
บึ้ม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  ว้าว
ต้องมาที่นี่เลย THEATERHOUSE เพราะความสุขที่คุณอยากสัมผัสคือประสบการณ์ที่เราพร้อมออกแบบให้กับคุณ ทุกห้อง ทุกสไตล์ เล็กใหญ่แค่ไหนเราไม่มี limit THEATERHOUSE รับออกแบบความสุขให้กับคุณ
อยากได้อยากได้ห้องแบบนี้ซื้อให้หน่อยได้ไหมคะ
เอ้ ยต่อแตะต่อแตะ
THEATERHOUSE